ก็สวัสดีครับทุกคน พบกับผมช่อง The Mon Channel อีกเช่นเคยครับ ก็ขอ สวัสดีศิษยานุศิษย์สายหนองฆ้อแล้วก็สายอื่นๆเลยนะครับ วันนี้จะมารีวิวเหรียญนาคปรกครับนาคปรกใบมะขาม กฐินปี64ของวัดหนองฆ้อครับ วันนี้ได้ มาทั้งหมด6องค์ครับวันนี้ ก็ได้จองไว้นะครับเพิ่ง กฐินก็วันนี้พอดีนะครับผมทำคลิปวันนี้พอดีเลยวันกฐินวันที่31พอดีครับ แต่ก็ไม่ได้ไปรวมนะครับ ก็ได้มา6องค์ครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับว่า แต่ละองค์นี่จะงามขนาดไหนครับ อันนี้เป็น นาคปรกของ กองบุญนะครับกองบุญ เป็นกองบุญที่ทำบุญแล้วก็จะได้ เหรียญนะครับเป็นกองบุญนะครับ เป็นนาคปรกรุ่นแรกครับนาคปรกใบมะขาม หรืออีกชื่อหนึ่งก็ปกจ่อยครับกองบุญครับหลวงพ่อทองสุข ที่ได้มาทั้งหมดนี้จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟทั้งหมดเลยครับ ก็ ทั้งหมดจะสร้างทั้งหมด 30,000 องค์ครับทองเนื้อทองแดงผิวไฟเนี่ย 30,000 องค์ก็จะ แยกเป็น2บล็อกครับจะมีบล็อกธรรมดากับ บล็อกนายิม บล็อกนายิมเทวดา กับบล็อกธรรมดาครับจะขะกันอยู่2บล็อก แล้วก็จะมีทั้งหมด3โค้ด จะมีโค้ดมิโค้ดนะโค้ดอุ อุครับอุ โค้ดละ 10,000 เหรียญครับ10,000 องค์ครับ ก็จะ run number 1 ถึง 10,000 แล้วก็ โค้ดมิ1 ถึง 10,000โค้ด อุ1 ถึง 10,000 แล้วก็โค้ดนะ1 ถึง 10,000 ครับ ก็ได้ผมก็ได้มาทั้ง2บล็อกนะครับ บล็อกละ3องค์ แต่ว่าได้มาแค่2โค้ดครับจะได้มาโค้ดมิกับโค้ดอุ ซึ่งโค้ดอุก็ได้มา2องค์ ที่เหลือก็อีก4องค์ก็เป็น4องค์ก็เป็นโค้ด มิหมด มาชมกันเลยครับ ทองแดง แดงแป๊ดๆเลยครับยังอยู่ในซีลครับ ก็ถ้ายังไม่แกะซีลยังไม่แกะ ในกล่องก็จะเป็น รุ่นโค้ดรุ่นบล็อกกันนะครับรุ่นบล็อกรุ่นโค้ด ข้างหลังครับเดี๋ยว ข้างหลังก็จะมีนี่ครับ รัฐเมโท จะมียันครับ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเขาน่าจะเรียกยัน พระเจ้าหาพระองค์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับถ้าผิดพลาดการได้ต้องขออภัยด้วยละกันครับ แล้วก็จะมีเขียนหลวง ปู่ทองสุขครับวัดหนองฆ้อ64จะมีรันนัมเบอร์ องค์นี้ จะ เป็นเลข3หลักครับถือว่าได้เลขหน่อยครับ สร้างหมื่นเหรียญเนี่ยได้เลข3หลักก็ถือว่าสวยนะครับ เดี๋ยวมากล่องมาส่องให้จังหน่อยครับมันซูมแล้วมันก็ไม่ค่อยชัด กล่อง นี่ครับ อันนี้จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับ บล็อกธรรมดา ก็จะเป็น จะสังเกตดูนะครับตรงนี้จะเป็น แป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาต นี่ครับตรงนี้ สังเกตตรงนี้นะครับ จากท่านผู้สร้างเขา บอกมานะครับแจ้งมานี่ครับ ให้สังเกตตรง ปุ่มตรง ศีรษะนี่ครับตรงศีรษะของพระนี่ครับ จะมีตุ่มขนาดใหญ่กับขนาดเล็กครับ ขนาดใหญ่นี่คือจะเป็นบล็อกธรรมดาครับ ถ้าเป็นปุ่มเล็กๆก็จะเป็นอีกบล็อกหนึ่งครับบล็อกนายิมครับบล็อกนายิม ครับสังเกตอันนี้ผมก็อิงจากท่านคนสร้างนะครับคนสร้างเขาแจ้งมาใน กลุ่มเฟซนะครับกลุ่มเฟซจะมี2บล็อกให้ แล้วก็จะมีจุดอื่นที่สังเกตนะครับแต่ว่าอันนี้ผมถนัดดูตรงนี้ครับตรงปุ่มตรงศีรษะนี่ครับ อันนี้จะเป็นโค้ดอูนะครับเนี่ยโค้ดอู อยู่ฝั่ง แขนซ้ายนะครับตรงข้อศอกแขนซ้ายนะครับ นี่ครับโค้ดอยู่ตรงนี้ กระนาคออกแบบหน้าก็ได้สวยครับ เดี๋ยวจะมาดูอีกโค้ดหนึ่งครับ อีกโค้ดหนึ่งบล็อกหนึ่ง จะลองซูมดูครับเพื่อจะชัดกว่าเก่า ครับ อันนี้จะเป็น บล็อกนายิมครับบล็อกนายิม นี่สังเกตดูนะครับที่ผมส่องกล้องให้ดูองค์เมื่อกี้นี่ครับ แตกต่างกันตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มนี่ครับ นี่ตรงปุ่มนี่ อันนี้จะเป็นปุ่มเล็กๆนะครับนี่ปุ่มเล็กๆตรงศีรษะของพระนะครับ จะเป็นพิมพ์นายิมครับพิมพ์นายิมเทวดาครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นบล็อกนายิม แต่ว่าโค้ดอุเหมือนกันครับ โค้ดอุเหมือนกันกับองค์เมื่อกี้นะครับโค้ดอุเหมือนกัน แต่ว่าคนละบล็อก คนละบล็อกครับ สังเกตนาจะยิ้มครับ แล้วก็จะมีปุ่มเล็กๆต่างกันนะครับต่างกัน ครับ นี่ครับเห็นไหมจะสังเกตดูนะครับเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้จะเป็นปุ่มใหญ่ครับเนี่ย อันนี้จะเป็นปุ่มใหญ่ ตุ่มตรงใหญ่ อันนี้จะเป็นปุ่มเล็กครับเนี่ย นี่คือคนละบล็อกครับ ชัดเจนครับคนละบล็อกนะ แต่ว่าโค้ดสององค์นี่โค้ดเหมือนกันครับ โค้ดเหมือนกัน เราจะมาดูโค้ด มิครับโค้ดมิ อันนี้จะเป็นโค้ดมิครับ นี่ครับตรงเป็น โค้ดจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นบล็อกธรรมดาครับบล็อกนายิมครับบล็อกนาอันนี้จะเป็นบล็อกนายิมเหมือนกันครับ ผมเล็กแต่เป็นโค้ดมิ ครับ สังเกตนาหลวงพ่อจะยิ้มนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ จะมีจุดแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยครับ ตรงปุ่มเองครับ มาดูโค้ดมิของ นี่ครับ โค้ดมิของบล็อกธรรมดาครับเนี่ย อันนี้จะเป็นโค้ดมิ บล็อกธรรมดาครับสังเกตง่ายๆนะครับ ปุ่มจะใหญ่มากครับนะ ปุ่มใหญ่ครับ ก็เป็น นาคปรกรุ่นแรกนะครับ นี่ก็จะเป็นเลขสวยนะครับ 5 5หน้า5หลัง แล้วก็จะมี ได้เลขสวยมาทั้งหมด สวยสำหรับผมนะแต่ไม่รู้ว่าสำหรับท่านอื่นจะสวยหรือเปล่าเพราะว่าผม ถือว่าได้เลขลักน้อยๆนี่ก็ถือว่าเลขสวยนะครับ7 5 9ใน3หลัก แล้วก็จะมี อีกองค์หนึ่ง องค์หนึ่งจะเป็นเก้าหน้าเก้าหลังครับ สำหรับผมว่าเป็นเลขที่สวยนะครับผม ชอบเลขแบบนี้ครับ ถือว่าเป็นเลขมงคลครับ แป๊บนึงครับเดี๋ยวจะหาให้ชม นี่ครับ ครับเลข9459โอ้แสง อันนี้กล่องเป็นอะไรเนาะซูมไม่ค่อยได้ชัดเลย นะครับ9459ครับ เก้าหน้าเก้าหลัง เสียดายจะเป็นน่าจะเป็น9559แล้วจะสวยกว่านี้ครับ นี่ครับ สะท้อนไฟหน่อย กลัวกล้องจะจับได้ครับต้องขออภัยนิดนึงครับ9459ครับเนี่ยเป็นเลขเก้าหน้าเก้าหลังเลยครับ สำหรับผมก็ ชอบครับ นี่บล็อกทำอันนี้บล็อกหน้ายิ้มครับบล็อกหน้ายิ้ม ผมชอบพญานาคมากเลยครับ ออกแบบเด็ด สวยงามจริงๆครับ ดูแบบมีเสน่ห์ไปเลยครับ เสียดายโค้ดหนะไม่ได้สักองค์เลยครับได้มาแค่2โค้ด อันนี้ก็มาลุ้นเนื้อเอาเหมือนกันครับเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับมาลุ้นโค้ดก็มาลุ้นบล็อกเอาเหมือนกัน จะได้ไม่ได้ติดไม่มีติดมาเลยโค้ดหนะ ส่วนองค์นี้นะครับแดงแป๊ดมากเลยครับจะมีองค์นี้เนี่ยที่ว่าแดง แดงแบบเหลี่ยมกว่าองค์อื่นมากเลยองค์นี้ เงาวับๆเลยครับ นี่บล็อกธรรมดาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมารีวิวให้ชมเพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยว มีอะไร เรียนไหนมาอีกเดี๋ยวจะ มารีวิวให้ชมอีกครับ หรือว่าข้อมูลไหนที่ผมกล่าวไปผิดพลาดประการใดก็ ต้องขอโทษขออภัยนะครับหรือว่าถ้าใคร รู้หรือว่า ยังไงก็คอมเมนต์ บอกได้นะครับคอมเมนต์บอกได้เพื่อจะได้เป็นความรู้หรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันครับอันนี้ผมก็ ศึกษาจากในกลุ่มครับจากในกลุ่มมาครับผมก็มาทำรีวิวให้ชมครับ ถ้ามีข้อมูลในผิดพลาดหรือว่า มันไม่ตรงกับนั่นก็ ต้องขออภัยเลย กันนะครับหรือว่าถ้าใคร รู้หรือว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกได้ครับจะได้ ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้แหละครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ